สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวค่ะ กับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของชาวราศีกันย์ประจำเดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกห้า กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะเดือนแห่งการเงินสูงส่งยิ่งใหญ่ โอกาสจะได้จับเงินแสนเงินล้าน จะมีโชคได้ของใหญ่ๆค่ะ เปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันค่ะ ชาวการค้าเดือนพฤษภาคมจะเป็นช่วงจังหวะเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะคะ แต่ดีหน่อยนะคะ การเปลี่ยนแปลงจากร้ายจะกลายเป็นดีค่ะ เป็นช่วงศัตรูจะแพ้ภัยนะคะเป็นช่วงสิ้นสุดของปัญหาที่เคยรบกวนจิตใจคุณมาระยะเวลานานๆค่ะ ดวงดาวท่านหนุนนำให้เกิดความสูงส่งขึ้นไปอีกค่ะ ถือว่าจากนี้ไปสำหรับชาวกันถือว่าเป็นช่วงจังหวะขาขึ้นของชีวิตมากนะคะ จะเป็นช่วงจังหวะที่สามารถตั้งหลักปักฐาน มีชีวิตที่มั่นคงเป็นปึกแผ่นได้ง่ายๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของส่วนตัวเองก็ตามค่ะที่สำคัญนะคะ โชคใหญ่ๆจะสามารถเข้ามาถึงตัวได้แล้วค่ะ ไม่ได้มีเวลาเพียงแค่เดือนหรือสองเดือนนะคะ แต่จะมีเวลาถึงหนึ่งปีกันเต็มๆเลยทีเดียวนะคะ เมษายนพฤษภาคมค่ะ เป็นช่วงของการขยับปรับเปลี่ยนอยู่ค่ะ ช่วงของการปรับตัวให้มันเข้าที่เข้าทางมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ช่วงนี้วิถีชีวิตวิถีแนวความคิดของชาวกันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปมากเลยทีเดียวค่ะ คือการคิดแบบแหวกแนวออกไปอีกนะคะชีวิตจะมีความมุ่งมั่นมากค่ะ ที่พร้อมจะจบกับปัญหาเดิมๆ แล้วพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่ๆค่ะ ที่โคตรจะดีกว่าเดิมค่ะ ชาวกันจะริเริ่มคิดนะคะ อยากจะจบจากอะไรบางสิ่งบางอย่างค่ะ หรือจากอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เคยเป็นปัญหาทางจิตใจคุณมานานนะคะ นี่แหละค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของงานนี่นะคะดังนั้นค่ะ เมษายนพฤษภาคมนี้มีโอกาสที่จะย้ายงานเปลี่ยนงานได้สูงมากๆเลยทีเดียวค่ะ หรือไม่ก็ภายในงานที่คุณทำอยู่นั้นนะคะ หรือรับผิดชอบอยู่นั่นเองค่ะ ก็อาจจะต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างที่จะมากอยู่ค่ะ แต่ว่าในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ชาวกันจะได้รับผลประโยชน์แบบเต็มๆเลยทีเดียวค่ะ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะคะเดือนนี้จะเกิดปัญญาค่ะเกิดแสงสว่างเห็นโอกาสพบช่องทางนะคะ มากกว่าจากก่อนหน้าที่ผ่านมานะคะ หัวมันอาจจะมืดมนไปหมดค่ะ คิดหาหนทางไหนก็หาไม่เจอค่ะ เจอแต่ทางตัน หาทางออกไม่เจอ จากนี้ค่ะ จะมีโอกาสเข้ามาแล้วนะคะ หรือว่าจะมีคนหยิบยื่นโอกาสเข้ามาให้การช่วยเหลือค่ะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เสนอโอกาสให้ได้ทำงานพิเศษพิเศษนะคะหรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างดีๆเข้ามาให้ได้ทำค่ะ จะมีมิตรดีๆเข้ามาร่วมหุ้นลงทุนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนทางการงานหรือแม้แต่หุ้นส่วนทางชีวิตเองก็ตามค่ะ คนใกล้ตัวก็จะให้โชคให้ลาภนะคะ เหล่าญาติๆคนในครอบครัวคนในบ้าน คู่ชีวิตเองก็ตามค่ะ จะให้การช่วยเหลือให้การผลักดันนะคะ หลายคนมีการโยกย้ายที่ทำงานกลับบ้านค่ะ ไปเริ่มต้นใหม่กับครอบครัวนะคะ ไปทำธุรกิจในครัวเรือนนั่นแหละค่ะ เป็นธุรกิจในลักษณะของกงสีค่ะ จะนำพาโชคลาภนะคะ นำพาความสำเร็จมาสู่ชาวกันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ งานในลักษณะงานออนไลน์ งานทางไกล งานต่างประเทศหรือการติดต่อทางไกลนะคะ งานที่มีลักษณะย้ายที่ทำงานไปเรื่อยๆตามหน้างานนะคะ เอ่อ อยู่ไม่เป็นที่เป็นทางหรอกนะคะ มีการเดินทางบ่อยๆเหล่านี้ล่ะค่ะ จะดีมากเลยนะคะ จะมีโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอๆเข้ามานะคะ แต่ถ้าเป็นงานที่ต้องทำงานอยู่ในองค์กรอยู่กับที่นะคะ มักจะมีเรื่องจุกจิกค่ะ มักจะมีเหตุ มีคนมาก่อกวนใจในที่ทำงานนั่นแหละค่ะ อยู่ไม่เป็นสุขหรอกนะคะ สภาพแวดล้อมในที่ทำงานไม่ค่อยที่จะโอเคเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของคนนี่แหละค่ะ เป็นหลักๆเลยนะคะ ชาวกันมักจะไม่ค่อยถูกกันค่ะ ไม่ค่อยกินเส้นกับคนที่ทำงานใกล้ๆกันนะคะ จะเป็นคนที่มีอิทธิพลในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าคนแก่ที่ทำงานมานานนั่นแหละค่ะ มีอิทธิพลอยู่ในนั้นนะคะ หรือว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มก็ได้ค่ะ คล้ายๆกับว่าเขาพยายามกดคุณค่ะ ข่มคุณไว้ไม่ให้คุณได้เติบโตนะคะ หรือบางทีก็เป็นปัญหาเรื้อรังมานานแล้วค่ะ บางทีคุณก็น้อยอกน้อยใจ คือทำอะไรก็ผิด ทำอะไรก็ไม่เคยถูกสักทีนะคะ ผลงานที่มีก็ถูกข่มไว้ค่ะ ดูคล้ายๆกับว่าเขาตั้งธงไว้แล้วนะคะ ดังนั้นชาวกันหลายคนก็อาจจะไม่ทนแล้วนะคะในเดือนนี้ อาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ใจมันเริ่มออกแล้วล่ะค่ะ เริ่มมองหางานใหม่ เริ่มที่จะติดต่อหาโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้ตัวเองแล้วล่ะค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ในความจุกจิกความวุ่นวายใจนั้นนะคะ คนที่ดีอยู่กับคุณก็มีอยู่นะคะ คนที่คอยสนับสนุนคุณก็ยังมีอยู่ ลองมองดูค่ะ ในชีวิตคุณมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยเป็นห่วง คอยไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบค่ะ หรือแม้แต่คอยช่วยเหลืออย่างลับๆอยู่เบื้องหลัง มีคนข้างๆเยอะอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ บางทีคนกลุ่มนี้มีเยอะกว่าไอ้คนที่มีปัญหากับคุณซะด้วยซ้ำไปค่ะ แต่ก็อย่างว่าล่ะนะคะ ไอ้คนที่ไม่ชอบ ไม่ดีไม่ชอบ ก็เป็นเหมือนดั่งหนามทิ่มแทงใจค่ะ ต่อให้มีแค่คนเดียวมันก็เจ็บจี๊ดไปถึงหัวอกหัวใจแล้วกันนะคะ ลองสังเกตดูค่ะ มีสามคนหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ที่แสบๆมากๆ มีอยู่คนนึงละค่ะ ในที่ทำงานนะคะ แต่ก็เอาเถอะค่ะ เก็บมาเล่าให้กันฟังนะคะ เดี๋ยวปัญหาเหล่านี้ก็จะเริ่มคลี่คลายออกไปแล้วล่ะค่ะ จริงๆแล้วนี่นะคะ มิถุนายนเดือนหน้า ทุกอย่างนะคะจะเพอร์เฟกต์หมดแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการผลักดันอะไรก็ตามค่ะ ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปจนถึงต้นเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเมษายนพฤษภาคมนี้นะคะ ดูวุ่นๆวายๆหน่อยนะคะ มีเหตุจุกจิกในเรื่องของงาน มีเหตุโยกย้ายค่ะ หรืออาจจะต้องเดินทางไกลด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ พฤษภาคมนี้ก็ยังมีเกณฑ์ที่ดี ดีกว่าเมษายนค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่นะคะ เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในช่วงเมษายนที่ผ่านมายังไม่ชัดเจนค่ะ อ่า นี่พอพฤษภาคมจะเริ่มชัดเจนมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ อีกทั้งความช่วยเหลือแล้วก็แรงผลักดันภายนอกนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ และยังมาในทุกรูปแบบทุกเงื่อนไขด้วยนะคะ เพื่อที่จะผลักดันให้ชาวกันนั้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ มีความมั่นคงมากกว่าเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน เป็นบ้าน เป็นที่ดิน หรือว่าสิ่งปลูกสร้างอสังหาริมทรัพย์ที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงมาก ไม่ว่าจะเป็นชีวิตครอบครัวชีวิตคู่ที่จะเริ่มดีขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ มาแยกย่อยออกไปอีกค่ะ หนึ่งถึงสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ เป็นช่วงที่ต้องได้ใช้สมองค่ะ ได้ใช้ความคิดค่อนข้างที่จะมากอยู่พอสมควรค่ะ มีการดีลงาน มีการติดต่องานในเรื่องของงานเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะงานในด้านเอกสารการเดินทางด้วยค่ะ แต่ช่วงวันที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ ช่วง สาม วันนี้ไม่ค่อยจะดีมากนักนะคะ เรื่องเอกสาร เรื่องงาน เรื่องของการติดต่อ เรื่องของการประสานงานใดๆก็ตามค่ะ สาม วันนี้มักจะมีเหตุนะคะ ทำให้คุณอารมณ์เสียนะคะ ขอให้ระมัดระวังกันสักนิดนึงนะคะ สิบสองถึงสิบห้า พฤษภาคมค่ะ โชคจะเริ่มมาแล้วค่ะ ปัญหาหลายๆอย่างจะถูกแก้ไข ถูกจัดการนะคะ จะมีคนเข้าให้การช่วยเหลือ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ และให้การสนับสนุนดีเลยทีเดียวค่ะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือค่ะ ผลักดันให้เกิดความสำเร็จได้ค่ะ ไม่ว่าจะติดต่อหรือดีลงานอะไรก็ตามค่ะ จะได้รับข่าวดีเข้ามาในช่วงจังหวะนี้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของเงินเงินทองทอง หรือว่าผลประโยชน์อื่นใดก็ตามของชาวกันนั้นล่ะค่ะ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ การงานจะยังคงมีความสำเร็จอย่างต่อเนื่องนะคะ การติดต่อการประสานงานล้วนแล้วแต่จะประสบผลสำเร็จค่ะ มีการเดินทางบ่อยๆนะคะ จะมีโชคใหญ่ได้ของใหญ่ๆด้วยนะคะ จะเป็นของที่คุณชอบ เป็นของที่มีราคาค่อนข้างที่จะแพงด้วยค่ะ วันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ สิ้นเดือนเลยนะคะ เป็นช่วงที่มีโอกาสจะเกิดเหตุอะไรบางสิ่งบางอย่างมากที่สุดค่ะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ เพียงแต่ว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างที่จะมากกว่าปกติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุทางด้านไหนก็ตามนะคะ ทำงานก็ต้องมีสติให้มากๆนะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานกับเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกค่ะ ที่ค่อนข้างจะมีความอันตรายนะคะ ต้องระมัดระวังให้มากๆหน่อยนะคะ หรือแม้แต่เรื่องของคำพูดเรื่องของการปะทะอะไรก็ตาม เล็กๆน้อยๆช่วงจังหวะนี้นะคะ ก็มักจะบานปลายเกิดขึ้นได้ง่ายๆค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ดาวพฤหัสก็ยังคงให้การคุ้มครอง คุ้มภัยแก่ชาวกันดีอยู่นะคะ เหตุร้ายๆทั้งหลายนี้ล่ะค่ะ ชาวกันมีโอกาสที่จะรอดได้สูงอยู่นะคะ หรือจะมีคนช่วยค่ะ ถ้าหนักจริงๆนะคะ จะลดทอนค่ะ ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้อยู่นะคะ แต่อย่างไรนะคะ การไม่ประมาทเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะคะ ฝากเตือนกันไว้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะ ส่วนด้านการเงินนั้นนะคะ ในเดือนนี้เป็นช่วงสูงส่งยิ่งใหญ่มากค่ะ มีโอกาสที่จะได้จับเงินแสนเงินล้านนะคะ บอกไว้ก่อนเลยค่ะ จะมีคนนำเงินมาให้ค่ะ บางคนอาจจะขายที่ขายทางนะคะ หรือไม่ก็รับทรัพย์สินมรดกตกทอดมาด้วยนะคะ หลายๆคนค่ะ จะได้เงินจากการตกการแต่ง หรืองานมงคลอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ ที่ได้รับเงินเป็นก้อนๆเข้ามานั่นแหละค่ะ หรือแม้แต่เงินสินเชื่อเพื่อการอนุมัติซื้อรถซื้อบ้านนะคะ ซื้อที่ค่ะ อะไรก็ตามค่ะ มีโอกาสจะได้อนุมัติได้ด้วยนะคะ ช่วงต้นๆเดือนนะคะ อาจจะยังไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่ค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีการติดต่อการเจรจาอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะคะ จะเริ่มคล่องขึ้นตั้งแต่ช่วงอาทิตย์ที่สองของเดือนเป็นต้นไปนะคะ จะมีเงินก้อนเข้ามาค่ะ แต่จะเป็นในลักษณะของเงินผ่านมือ อาจจะเอาไปซื้อของบางสิ่งบางอย่างที่ราคาค่อนข้างที่จะแพงๆหน่อยอยู่นะคะ พอช่วงปลายๆเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ มีแนวโน้มที่จะเสียเงินโดยใช่เหตุอยู่นะคะ ระมัดระวังคำพูดที่เตือนกันไว้นะคะ ให้ระมัดระวังการกระทำจะทำให้เสียเงินอยู่นะคะ ระมัดระวังนิดนึงอยู่นะคะ เดี๋ยวจะบานปลายได้นะคะ เตือนสติตัวเองไว้นะคะ มาต่อกันที่ความรักกันค่ะ สำหรับความรักของชาวกันนั้นนะคะ เกณฑ์ความรักจะเริ่มมีการปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆจนถึงมั่นคงเลยนะคะ คนโสดจะมีคู่ค่ะ คนมีคู่ชาวกันนั้นล่ะค่ะ จะเป็นต่อทุกอย่างนะคะ จะสามารถควบคุมคู่ครองได้เป็นอย่างดีค่ะ คู่ครองอยู่ในโอวาทเป็นอย่างดีเลยนะคะ คู่ครองจะเข้ามาช่วยเหลือผลักดันทำให้ชาวกันนั้นนะคะ มีการยกระดับฐานะ ยกระดับชีวิต ยกระดับความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ให้สูงขึ้นไปอีกนะคะ ส่วนคนที่กำลังคบหาดูใจกันมาในระยะหนึ่งแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะได้ตกได้แต่งแล้วนะคะ เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วนะคะ ถือว่าเกณฑ์ความรักคู่ครองนั้นถือว่าดีมากๆเลยค่ะ มีเสน่ห์แรงมากๆค่ะ จะมีคนสนอกสนใจ ต่างเพศเข้าหาไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ให้ได้เลือกสรรนะคะ บางทีก็เข้ามากันพร้อมๆกันหลายๆคนเลยทีเดียวด้วยซ้ำไปนะคะ หรือแม้แต่บางคู่นะคะที่เคยมีปัญหากันมาก่อนค่ะ อาจจะมีการห่างเหินกันในระยะหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เขาคนนั้นก็อาจจะกลับมาง้อค่ะ มาขอคืนดี กลับมาตื้อคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าใจของคุณนั่นแหละค่ะ ค่อนข้างที่จะด้านชากับความเจ็บปวดในช่วงที่ผ่านมามากพอสมควรนะคะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจใดๆเลยนะคะ รอให้เข้าต้นเดือนหน้าก่อนนะคะ จะมีเรื่องอะไรดีๆพลิกผันเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ มาต่อกันที่สุขภาพกันค่ะ ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ ก็ขอให้ระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะ การเดินทาง การขับรถขับรา ก็ต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะ อย่าประมาทก็เป็นพอค่ะ มีสติให้มากๆเข้าไว้นะคะ แม้แต่ด้านสุขภาพเองก็ด้วยนะคะ จริงๆแล้วตั้งแต่เมษายนมาแล้วค่ะ ด้านสุขภาพไม่ค่อยจะสู้ดีมากนักสักเท่าไหร่หรอกนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังคงร่างกายแข็งแรง มีภูมิคุ้มกันเยอะอยู่นั้นนะคะ เป็นเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่เป็นอะไรมากหรอกนะคะ อาจจะขั้นเนื้อขั้นตัวเล็กๆน้อยๆเฉยๆ กินยาก็หายไปเองค่ะ แต่ว่าให้ระมัดระวังสักหน่อยก็จะเป็นการดีนะคะ มาสรุปประเด็นกันนะคะ อยากจะบอกชาวกันว่าเดือนนี้นะคะ อย่าใจร้อนนะคะ ขอให้ใจเย็นๆ ใจร่มๆเข้าไว้ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามค่ะ จะถูกยัดเยียดข้อเสนอที่ดีที่สุดแค่ไหนนะคะ หรือถูกบีบบังคับให้ต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง หรืออะไรก็ตามค่ะ พยายามผัดวันประกันพรุ่งเอาไว้นะคะ อย่างน้อยที่สุดนะคะ รอสักประมาณปลายเดือนหรือต้นต้นเดือนหน้านะคะ คุณจะเห็นอะไรดีๆ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง โอกาสคุณจะเยอะมากขึ้นค่ะ บางทีอะไรที่ผิดมันก็จะโผล่ออกมาให้ได้เห็นค่ะ บางทีอะไรที่ดีคุณก็จะได้เห็นในช่วงจังหวะนี้ไปหมดทุกอย่างนั่นล่ะค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีกันย์ที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเตือนให้ระมัดระวังแล้วก็วางแผนกันล่วงหน้ากันค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดไม่ได้หายไปไหนนะคะ ถึงแม้จะฉีดวัคซีนเข็มสามเข็มสี่แล้ว ยังไงก็ต้องระมัดระวังตัวเองเหมือนเดิมค่ะ เวลาจะออกไปข้างนอกก็ปิดแมสด้วยนะคะ เวลาจะรับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือก่อนรับประทานอาหารให้ดีก่อนนะคะ เป็นห่วงมากๆเลยนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ ทุกๆคน